ในการแคมปิ้งนะครับต้องเจอทุกสถานการณ์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจอแดด ลม ฝน การมี tarp ดีๆสักตัวเนี่ยจะทำให้บรรยากาศแคมป์ของคุณสนุกมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้นะฮะเรามี tarp 3 รุ่นมาให้ชมกันนะครับ ไปดูกันครับ Blackdeer ครับได้ออก tarp มาใหม่เป็น tarp โพลีเอสเตอร์ cotton นะครับที่สามารถระบายอากาศได้ดีขึ้น แล้วก็อายุการใช้งานนี่ยาวนานมากขึ้น ส่วนตัว tarp นะครับจะมีมาให้ก็คือสมอบกและก็เชือก ส่วนตัวเสาเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการเลยนะครับ จะไม่มีมาให้นะครับ ต้อง หาเพิ่มอีกทีนึง สามารถแยกได้ทั้งเป็นเรื่องของวัสดุหรือความสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า tarp แต่ละ รูปทรงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง tarp นะครับ Nest Cotton Octagonal ตัวนี้ครับเป็น tarp ทรงแปดเหลี่ยมครับผม ซึ่งตัวนี้ครับขนาดความกว้างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 5 เมตรคูณ 5 เมตร ตัวเสานะครับสามารถ แต่งเพิ่มได้นะครับ ก็คือจะเลือกความสูงของเสาประมาณเท่าไหร่ หรือจะใช้ 2 เสา หรือจะเป็น 4 เสาก็ได้ สามารถปรับแต่งความสูงนะครับ หรือว่าปรับแต่งรูปทรงของ tarp เนี่ย ให้เหมาะกับการใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่สามารถใส่เสาเพิ่มเข้าไปได้ เพื่อเพิ่มรูปทรงของการใช้งานได้มากขึ้น ตัวนี้นะครับก็ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจขนาดใหญ่มากครับ นั่งอยู่ข้างในเนี่ย 4-5 คนได้เลย
ครับกับ tarp Blackdeer ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุโพลีเอสเตอร์ cotton เหมือนกันนะครับก็จะมี 2 สี 2 ไซส์นะครับตัวนี้จะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยม จะมีทั้งสีน้ำตาลและสีเขียว ขนาดความกว้างนะครับ เจ้าตัวนี้จะอยู่ที่4คูณ4เมตร มันเป็นสเปคที่เหมาะสำหรับครอบครัว 2-4 คนในการใช้งานด้านในเนี่ยจะค่อนข้างกว้างขวางอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งบริเวณมุมทั้ง 6 มุมของเขาเนี่ยสามารถเสริมเสาได้นะครับ เป็นเสาแยกมาในตัวเซตเขาเนี่ยทั้งขนาด4คูณ4เมตร แล้วก็5คูณ5เมตรเนี่ยที่เป็นตัวหกเหลี่ยมเหมือนกันเนี่ยจะไม่ได้มีเสาให้นะครับ ก็สามารถหาเสามาเสริมได้หรือว่าใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ก็ได้ แต่ตัวเชือกแล้วก็สมอบกมาที่มีมาให้เนี่ยครบทุกจุดแล้วก็พร้อมใช้งานเลย เป็นตัวที่น่าสนใจมากครับ รูปทรงสวยงามมี 2 สี 2 ไซส์เหมือนกัน
ค่ะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เขาก็จะมี 2 สี 2 ไซส์เหมือนกัน นั่นก็คือ4 เมตรนะคะ แล้วก็ 5 เมตรสำหรับตัวนี้ในรูปเนี่ยจะเป็นในวิดีโอเนี่ยจะเป็นตัว 4 เมตรนะคะ ค่ะ ด้วยจุดเด่นของ flysheet ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะคะเขาก็จะมีตาไก่มาให้ทุกมุมเลย เพราะฉะนั้นการที่เขามีมาให้เนี่ยทำให้เราสามารถกาง flysheet เนี่ยได้มากกว่า 10 รูปแบบ สามารถกางได้หลากหลายรูปแบบนะคะ เหมือนอย่างรูปที่ขึ้นมานี่ค่ะ ติ้ง
ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ฝนตกแดดออกหรือลมแรงเหมือนตอนนี้ฮะฝนตกลงมาแล้วถ้าเกิดว่าเรามี tarp ดีๆยิ่งเป็นตัวนี้ฮะของ Blackdeer นะครับสังเกตได้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ cotton นะครับ สามารถกันฝนเนี่ยได้สนิทอย่างที่เห็นได้เลย
โอ
และก็ยังสามารถทนทานต่อ
้
ลมด้วย อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานมากๆเลยนะครับตัว tarp ของ Blackdeer นะครับจะมีทั้งหมด2ไซส์2สีนั่นก็คือขนาด5เมตรคูณ5เมตร4เมตรคูณ4เมตรและก็มีสีน้ำตาล
สีเขียว
และก็ตัวสีเขียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัว tarp ที่ให้มาเนี่ยมีทั้งเชือกแล้วก็สมอให้ครบส่วนตัวเสานะครับสามารถให้ท่านเนี่ยหา มาปรับแต่งได้เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสูงหรือเรื่องของ
วัสดุ
วัสดุ
อ่าตามความชอบเลย
สามารถ custom ได้เลยบางอันเป็นไม้นะสวยมาก
ใช่ใช่
นี่ครับฝนตกงี้ฮะถ้ามี tarp ไว้กันฝนเนี่ยดีมากๆเลย
ต้องมีสักอันแล้วค่ะ
Nest Cotton Tarp ครับของ Blackdeer
เย้